ไอเต้จะขึ้นเครื่องบินแล้วอีกสามวิ
ทำไมกูค้างทำไมกู
<laughs> ขึ้นแล้วเนี่ย
กูอยู่นี่เลย
ลงไหนลงไหน มายังมายัง
ยัง โอ้ยขอนาโนเบีย
อ้าวหลุดไปแล้วเหรอหลุดไปแล้วเหรอ
ตอนนั้น
<laughs> ตอนนี้มึงกดตามกูอยู่ไหม <laughs>
ของกูกดออกมาแล้วอะ
เอาเข้ามาใหม่รีจอยรีจอยมันรีได้มันรีมันจอยเข้ามาทีหลังได้ มายังมายัง
อุ้ยได้ยินเสียงกลางร่มกูได้ยินเสียงกลางร่ม
ไม่มีคนลงตรงเรา
กลางร่มอีกแล้ว
<laughs> มีคนลงตรงกู
กลางร่มอีกแล้ว
ไอ้แต่
ได้ยินเสียงกลางร่มสองรอบ
ไม่เราอยู่ขอบวงเลย
อุ้ยมาแล้ว
สวยสวยสวย มันมีคนลงนะหลังมึงอะ
ตรงไหนตรงไหน
เก็บของไปเดี๋ยวกูไปฆ่ามันให้ หรือกูจะโดนฆ่าเองกันนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยคูณหกทำไมกูใส่คูณหก ไอ้เชี่ยเฮ้ยใส่คูณหกเฉยเลยไอ้คูณสี่ไม่ใช่คูณหก
อ๋อ
เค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 
Two thousand years later.
อ๋อ
นำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ ย
ไอ้รถหรือคัน
เปลี่ยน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 
ไอ้กูกูกูมึงขับมึงขับ
ขึ้นไปบนเขานั้น
แล้วเราจะรอดใช่ปะ
ใช่เราจะยิงในฟรี
โอเคลูกพี่ ลูกพี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
นี่
อย่างงี้อุ้ยโอ
ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ย
้ แล้วก็โดนยิงรถระเบิด
อุ้ยเกือบสวยแล้ว
<laughs> ตามสเต็ปเกม เฮ้ยเราไปยิงไอ้นั่นแม่ที่มันยิงเราอะ เอาแล้วกูหาเรื่องใส่ตัวแล้วทำไมมันกระตุกอย่างเงี้ยวะรถมึงอะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
<laughs> ทำไมรถมึงมันแหลกๆวะไอ้เต <laughs> เฮ้ย
เครื่องกูกำลังปิ๊งอยู่
<laughs> เฮ้ยทำไมรถมึงกระตุก งึกงักงึกงัก
มาแล้ว ใครยิงเมื่อกี้ว่าไม่ยิงจากเขาอ่ะ
อะไรใครอ่ะ
อ๋อ
เอาไม่โดนด้วย <laughs> อะไรวะมึงชนไม่โดนได้ยังไงนะ
เราไปบนนี้ดีกว่า
กูยิงดากมันกูยิงดากมัน ใครปาระเบิดอะไรอ่ะ เอ้ยใคร <laughs> บอทเอ้าเฮ้ย
เอ้า <chuckles> อะไรอ่ะ
What <laughs> What
เฮ้ยชนเต็มๆไปด้วยเมื่อกี้
<laughs> What ได้ยังไงวะ
เกิดอะไรขึ้น <chuckles>
What the fuck อ้าว <laughs> เราเรากูด้วย กูจะ เฮ้ยโอ้พายุทราย
อายุผมก็นำ
เฮ้ยมีเสียงยิงว่ะ
อย่ามีคนนะ
อย่ามีนะครับเฮ้ยคนคนคน
เฮ้ย อย่าตายตายบุ๊กตายตายบุ๊กบุ๊กตาย
อะไร
ตายแน่ตายแน่
อะไร
เอามันยิงแล้วเหรอ
ยิงแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ามึง <laughs> กูลงมายิงเนี่ยมึงไม่เห็นกูเหรอ
อ๋อ กูนึกว่ามันอยู่บนรถ
<laughs> กูลงมายิงเลยเนี่ย มันตายไป <laughs> ยาเต็มเลย เอาไม่เอ้ยคูณหก
เฮ้ย
เมาเมาเมา
<chuckles> ไม่กูนึกว่ามึงไอ้นี่อ่ะอยู่บนรถกู
มึงไม่เห็นกูลงมาแล้วเหรอ
ไม่เห็น นี่นี่นี่ หัวเต็มเต็ม นี่ก็โปรเลยวะ
ไอ้วงวงวง
นี่คือไม่ได้โปรนะครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ฝีมือ
มึงกูกูลงรถมาแล้วกู
นี่ พวกพี่พวกพี่
อะไรนะ
นี่พวกพี่เป็นนักแข่งครับ
โอ้โหนักแข่งด้วย
เล่นในห้องห้องซ้อมแข่งครับ
ไอ้วง วง วง เอารถรถขยับไม่ได้แล้ว
เอาเฮ้ย
<laughs> วงอยู่กันอีกแค่เอื้อมมือ
มีทางอยู่ผม
วงมันอยู่
ตุ้ม โอเคไม่ขยับ
เฉย ทำทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เปสเป จะยิงมะ
ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ เฮ้ยใครยิงอีกอะ
มีร่มให้ไหมอ่ะ
ใช่เหรอ ไหนกูลองดิ
อีอีรันอีรันเกลมีอ่ะ
เฮ้ยโอโอเคกูกู ถ้าไม่มีอะ
ตาย
อุ้ยถ้าไม่มีให้แล้วก็ เฮีย พับจีไลท์ไม่มีแบบนี้นะเว้ย
ตาย ตายโง่ๆนะ
เฮ้ยใครบีบแต่ เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยมันจอดมันจอดมันจอด วิ่ง
ไปบ้านหลายๆชั้นก่อน
วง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 
แถวรถคันเดิมบูมรถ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 คันเดิม
แล้วก็เดินอย่างนี้โอเคโอเคโอเค คือตรงมันอยู่ตรงไหนวะ
สีส้มกลางถนน มันยิงมามันยิงมา
นี่โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มึงขับนะมึงขับนะกูไม่มั่นใจกูไม่มั่นใจ
เออไป
กูเกลียดการขับรถที่สุดในจักรวาล ทำไมมันถึง
เฮ้ยตลกเลย
<laughs> ทำไมถึงไปบีบอยู่ข้างบนสุดของแมปวะเฮ้ยใครวิ่งอ่ะ เรียเรียเรีย ว้าลูก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เกือบไปแล้วรีบเข้าวงดิไม่มียาแล้ว
ยังได้อยู่
เตมึงจะตายแล้วนะเต
ได้อยู่ แล้วทำไมแบบแบบแบบวงมันมันเท่านี้แล้ววะ
<laughs> เออว่ะทำไมมันคนมันโคตรเยอะเลยนะเว้ยสี่สิบกว่าคนอ่ะ
อ๋อกูอะไรอีกแล้วกูอะไรอีกแล้ว
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยรถกูเป็นไรอ่ะเฮ้ยเอาวาร์ปเอาเออเอาเอา เฮ้ยเข้าวงกูจะตาย
หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเอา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 
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค สถานการณ์ปกติ ใจเย็น
จอดปั๊มยา เฮ้ยรถ รถเกาะรถเกาะ ยิงไม่เข้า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 
มา บูมไอ้บูมบูมหลัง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 
ว้าว เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ น็อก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  น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ย บนครับบูม รถพุ่งเกาะ
เฮ้ยมันขับไปแล้วอ่ะ
บูมไปช้าเลย
น็อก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 
บูมบูมขึ้นขึ้น
headshot ไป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 มันมันมันล้มสองมันล้มสอง
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ป่ะบูม
เอ้ยไม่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 
เอาโอเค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 
เฮ้ยตายตายตายสี่เลยตายสี่เลย ตายสองไม่ใช่ตายสี่
ไอ้เหี้ยบ้าน เฮ้ยบูม ไอ้รถเหี้ยมันช้าจังวะ มันยิงล้อแล้วว่ะบูม พันยาก่อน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 
ล้อมันแตก ยางยางยาง ยางมันแตกยางมันแตกพันไม่ได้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 ขับรถอยู่พันไม่ได้
พันยาก่อนพันยาก่อน เหลือล้อเหลือล้อเดียวเพื่อน
อ่าเตะ กูไม่ได้จะบอกว่ะกูเหลือกระสุนสิบเอ็ดนัด
สุดอะไร
กระสุนเขียว กูมีแค่สิบเอ็ดนัดละกูไปยิง เฮ้ยขับรถเชี่ยเอ้ย
ใครมันรถมาอีกวะเฮ้ย
โอ้ยรถอีกแล้ว
ไปไหม
เอารถไหลรถไหล มีกระสุนปะกระสุนเขียวอะ
มีเก้าสิบเจ็ดเอง อันนี้นี่
ไหนวะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยโอ้
น็อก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 
กูน็อกกูน็อก
เป็นพยาน
เฮ้ย เฮ้ยมันมาจากไหนอีกวะ
กูมาอยู่เลยตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเต้
เฮ้ยเห็นแล้ว
กูกลัวมันยิงตีนกู
ตรงนี้ตรงนี้
เราไปเหอะเราไปเหอะ เอ้ยรถมาจากไหนอีกวะ
ล้อ ล้อหมดแล้วบุ้ม
เอ้ยไปเอามอไซค์ตรงนั้นไหม วิ่งไปเอามอไซค์ป่ะ
อยู่นอกวงบุ้มอยู่นอกวง
เฮ้ยมันมันมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
มอเตอร์ไซค์นั้นเหรอ
เชื่อทำไงดีวะ
ไอ้มอเตอร์ไซค์นั้นใช่ปะ
เออ
ไม่เป็นไอ้รถไอ้นี่ดิ ขโมยรถมาไอ้บูมมันมาให้หินหน้านะบูม
เฮ้ย smoke smoke เดี๋ยวกูปา smoke ไป
รถไหลรถไหล ปล่อยรถไหล
เออเออ
นี่นี่บังให้บังให้มามาวิ่งวิ่งวิ่ง
เชี่ยเอ้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์เฮ้ยกูไม่ยิงละไอ้เหี้ย เหี้ยจะทำไงกับมึงต้องขับมาให้กูแล้วเว้ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนรีบวิ่งวิ่งรีบวิ่ง เข้ามาครับ
ว้าวว้าว เฮ้ย แล้วกูแล้วกู
บูมเร็วบูม
แล้วกู
เร็วเร็วเร็วบูม
กูไม่มีที่ไปกู
ไอ้บอก อ่ะ
ทำกันครัว
เราเป็นคนยิงกันยี่ผิดเลยเอามา จะรอดอยู่แล้ว อุ้ย
กูยิงไม่โดนเลยอะไรวะกูยิงสไนไม่โดนสักนัดเลย เดี๋ยวจะเชื่อ